ที่เห็นอยู่เป็นมุกด้านตะวันออกของพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทค่ะ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงทอดผ้าไตร และย่ามที่ระลึกงานพระราชพิธีในครั้งนี้ ในจตุรมุขของพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท มุขทางด้านใต้ประดิษฐานพระพุทธรูปประจำพระชนมวาร ในขณะที่มุขทางด้านเหนือถ้ามองจากภายนอกของพระที่นั่ง จะมีบุษบกประดิษฐานอยู่ สำหรับพระมหากษัตริย์เสด็จออกในการพระราชพิธีค่ะ
สันเหยีย สันเหยียเจียจี ตีเจียจีลา เวียนชานตายเพื่อปินโดโกง คือความเรียนวายีภูโม ว่าคายเกียนเกิดโมโยสัน เบิกโกยโบตาทีบางเหลือ เวียนยีถือกองดึก โห กอบมือยึดเกียร หาดังยืนยองโอนใจของท่านเธอ
ตาดานัมตามาตามโมดากูจีนัมดาเดียทา อานเจียกเลจูเลจุนเดตาบานมณี บาติหองหองยีบานิมาน เท ยัง ยงลา ว่าปุกเจอเทียงลา เหยียบที่ให้ตังนา
เทียงพัง
บะกอบเยก
ยอ
ตามนางสันโค
เยินโคผูกสันตอบ Ba thân đạo năng siêu kỳ hiệu nạp văn sư sơ y bô thi giảng các vật kỳ lợi dược di la bô thi hậu tất đa lạc
ตายภากี
hàng kỳ thi đang vô sai biệt
โอไซเดีย ด่างวาลาเม
thủ yên ma yên tiêu tam chương cơ thiên nào viên đắc khi về chân mình điêu hồ viên tôi chân tất tiêu cơ thế thế lương ngăn bồ tát đạo viên dĩ thứ con đức tổ cọp ư dứt thiết ngã đang dư dòng môn dài con thành thực.
ตุ ขอถวายพระพร เจริญพระราชสิริ สวัสดิพิพัฒนมงคลพระชนมายุทุกประการ จงมีแด่สมเด็จพระบรมบพิตร พระราชสมภารเจ้าทั้งสองพระองค์ ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ เวลานี้สมควรแล้วอาตมาภาพทั้งปวงขอถวายพระพรลาแด่สมเด็จพระบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าทั้งสองพระองค์ ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐขอถวายพระพร
หลังจากที่บรรพชิตทั้งจีนและยวนถวายพระพรลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถแล้ว หลังจากนี้ค่ะ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารจะทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่แท่นมณฑลสวดพระอภิธรรม โดยจะมีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมจนถึงเวลา 24 นาฬิกา สำหรับพระพิธีธรรมอย่างที่เรียนไปก็คือจะเป็นพระพิธีธรรม ที่จำพรรษาอยู่ในพระอารามหลวง ทั้งหมด 10 วัด ซึ่งพระพิธีธรรม จะนั่งสวดพระอภิธรรม บนพื้นที่ที่เรียกเฉพาะกันว่าสร้าง สร้างนี้อยู่ทางทิศเหนือค่ะใกล้พระทวารอัฒจันทร์ขึ้นลงซ้ายขวา อย่างภาพที่เห็นทางมุมซ้ายมือนะคะ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่แท่นมณฑลสวดพระอภิธรรม ในสร้างนี้ตั้งแท่นลายสลักปิดทองประดับกระจก มีเสาโครงเพดานผ้าระบาย3ชั้น ตั้งอยู่จุดตรงกันข้ามกันมี2สร้างค่ะ ทำนองการสวดที่ แปลกหูนี้นะคะเป็นการสวดทำนองหลวงเป็นทำนองโบราณที่ใช้กันมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาค่ะ ใช้มาถึงปัจจุบัน3ทำนองคือกะเลื่อนและลากซุง ซึ่งพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมในคืนนี้ ได้แก่พระพิธีธรรมจากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม4รูปพระพิธีธรรมจากวัดราชสิทธารามอีก4รูปซึ่งจะสวดพระอภิธรรมต่อเนื่องไปจนถึงเวลา 24 นาฬิกา ก่อนที่วันรุ่งขึ้นจะรับพระราชทานฉัน และชาวพนักงานประโคมสังแตรงอนแตรฝรั่งปี่กลองชนะประจำยามตามราชประเพณีค่ะ บัดนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนิน ไปสักการะพระศพสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับค่ะ นี่คือขั้นตอนของงานพระราชพิธีพระราชกุศลออกพระเมรุ งานพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จ พระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์วันแรกณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังค่ะ เสร็จสิ้นการพระราชพิธีแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีพระองค์เจ้าพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตย์ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภา จุฑาภรณ์พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ และคุณพลอยไพลินเจนเซ่นพระธิดาในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จพระราชดำเนิน กลับ จากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังค่ะสำหรับกำหนดการในวันพรุ่งนี้ซึ่งโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยจะเริ่มถ่ายทอดสด ตั้งแต่ช่วงเช้าจะเริ่มในเวลา ประมาณ 7 นาฬิกาค่ะ ในวันพรุ่งนี้นะคะจะเป็นพระราชพิธีเชิญพระโกศออกพระเมรุ และพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพค่ะ โดยในหมายกำหนดการนะคะเวลา 7 นาฬิกา สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะพระศพ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวาร หลังจากนั้นทรงทอดผ้าไตรก่อนเชิญพระโกศ พระราชาคณะ30 รูปสดับปกรณ์ ต่อจากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เปลื้องพระโกศทองใหญ่ประกอบพระลองในออก แล้วเชิญพระลองในลงจากพระแท่นสุวรรณเบญจดล ประดิษฐานที่พระยานมาศ3ลำคาญที่ประตูกำแพงแก้วพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท โดยเสด็จตามไปส่งที่ลานพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทมุกเหนือ การเชิญพระโกศด้วยพระยานมาศ3ลำคาญ และออกจากพระบรมมหาราชวังค่ะ ในขณะที่ ขบวนพระยานมาศ3ลำคาญออกจากพระบรมมหาราชวังนั้น จะเข้าไปประกอบในริ้วขบวนที่1ริ้วขบวนพระอิสริยยศ ซึ่งจะนำ พระโกศพระศพ อัญเชิญขึ้นเกรินบันไดนาคเพื่อเทียบพระมหาพิชัยราชรถที่หน้าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามค่ะ หลังจากนั้น ริ้วขบวนของพระมหาพิชัยราชรถ ยาตราไปจนถึงพระเมรุท้องสนามหลวง ซึ่งสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ตามพระโกศด้วย เป็นขั้นตอนทั้งหมดในวันพรุ่งนี้ที่โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยจะทำการถ่ายทอดสดค่ะ